ด้วยความสงสัยว่าเหตุใดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพยายามส่งเสริมให้คนไทยปลูกหญ้าแฝก พระอธิการจิรพัฒน์อุตโมจึงพยายามหาความรู้เพิ่มเติม แต่ก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม จนท่านได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสวงสวรรค์ พบว่าหน้าดินบริเวณวัดเกิดปัญหาการชะล้างพังทลาย แล้วไหลลงไปยังที่ของชาวบ้าน หมอดินอาสาประจำหมู่บ้านเข้ามาปลูกหญ้าแฝกให้ที่วัด ตั้งแต่นั้นพระอธิการจิรพัฒน์จึงประจักษ์แก่สายตาว่าหญ้าแฝกมหัศจรรย์มากเพียงใด พระอธิการจิรพัฒน์ท่านได้ปลูกหญ้าแฝกหลากหลายรูปแบบเพื่อให้เป็นจุดเรียนรู้สำหรับทุกคน ความมุ่งหวังของพระอธิการจิรพัฒน์คือให้ชาวบ้านได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของหญ้าแห่งความดี ที่ช่วยฟื้นความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน